คุณผู้ชมคะวันนี้พาคุณผู้ชมค่ะกลับมาเที่ยวน่านอีกครั้งหนึ่งนะคะที่นี่คือบ้านสปันอำเภอบ่อเกลือค่ะอยู่กับหุบเขาและหมอกบรรยากาศแบบนี้จะมีให้เห็นแค่หน้าฝนเท่านั้นละค่ะ
ที่สุดปลายท้องฟ้า จะกี่ขุนเขา ทะเลแผ่นน้ำรอให้เราได้ก้าวไป จะมีแต่รอยยิ้ม วันที่สวยงามเป็นสุขใจ โลกใบนี้รอให้เราไปพบเจอ
Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคาราวานสำราญใจเที่ยวไปในชุมชนครับวันนี้ผมและน้องมะปรางจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวภาคเหนือในช่วงหน้าฝนแบบนี้ที่ชุมชนบ้านสะปันอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านครับ บ้านสะปันเป็นชุมชนที่อยู่ในอ้อมกอดของขุนเขาโอบล้อมด้วยธรรมชาติที่สมบูรณ์ทั้งภูเขาแม่น้ำและลำธารจึงทำให้บ้านสะปันกลายเป็นแหล่งโอโซนชั้นดีของจังหวัดน่านเหมาะสำหรับการเที่ยวพักผ่อนสูดอากาศได้เต็มปอดครับซึ่งไฮไลท์ของที่นี่ในช่วงหน้าฝนนอกจากจะได้เห็นวิวทุ่งนาเขียวขจีกลางหุบเขายังจะได้ชมความสวยงามของน้ำตกสะปันในบรรยากาศชุ่มฉ่ำเรียกได้ว่าหมู่บ้านแห่งนี้มีทุกอย่างที่สายธรรมชาติชื่นชอบเลยแหละครับและตอนนี้น้องมะปรางก็พร้อมแล้วนะฮะที่จะพาเราไปสูดอากาศที่แหล่งโอโซนชั้นเยี่ยมไปแอวน่านกันเตอะเจ้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพี่แท่งค่ะอยู่กับมะปราง วิรากานต์พิธีกรที่สวยที่สุดในรายการนี้ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้พาคุณผู้ชมค่ะกลับมาเที่ยวน่านอีกครั้งหนึ่งนะคะที่นี่คือบ้านสปันอำเภอบ่อเกลือค่ะอยู่กับหุบเขาและหมอกบรรยากาศแบบนี้จะมีให้เห็นแค่หน้าฝนเท่านั้นละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องมะปราง
ท่านนายกใช่ไหมคะ
ครับเรียกพี่หนานสอนก็ได้ครับ
สวัสดีค่ะพี่หนานสอนนะคะมะปรางนะคะ
สวัสดีครับ ครับ
คือที่นี่เนี่ยบอกว่าเป็นแหล่งโอโซนของจังหวัดน่านเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ครับก็เป็นไผ่แดงของน่านเลยครับ
ค่ะ
หมู่บ้านสะปันนี้เรามีสายน้ำว้านี่เป็นแม่น้ำหลักเริ่มตั้งแต่ต้นกำเนิดแม่น้ำน่านแล้วก็เป็นจุดล่องแก่งภูเขาที่เห็นนี่ก็จะเป็นตะเข็บชายแดนไทยลาวนะครับอยู่ติดเมืองชัยสถานของประเทศลาว
ค่ะ ค่ะถ้าอย่างนั้นวันนี้หนูจะรบกวนให้พาหนูไปเที่ยวหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้เลยเชิญเลยครับ
ได้เลยค่ะ เด็กๆไปเที่ยวด้วยกันไหม เฮ้ยใจง่ายด้วย ไปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่หนานป่าที่เนี่ยอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ
ครับตรงนี้เราจะมีป่าชุมชนอยู่ประมาณ10,000 กว่าไร่ครับ
โอ้ย 10,000 กว่าไร่
ที่ชาวบ้านเขาช่วยกันดูแลแล้วก็ปลูกกาแฟปลูกหวายแซมผืนป่าตรงนั้นไว้ ตรงนี้จะเป็นป่าที่ไม่มีใครไปรบกวน
สวยจังเลย
พื้นที่ที่น่านมีป่าลักษณะนี้อยู่800,000 กว่าไร่อะฮะ
ก็เลยกลายเป็นสปันที่อุดมสมบูรณ์
ใช่ครับ
โอ้โหผืนนาสวยมาก
สามารถเดินลงไปได้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นนาที่ชาวบ้านทำนากันมาหลายชั่วอายุคนแล้วแหละทำแบบไร้สารเคมี
ค่ะ อ๋อ
ในทุ่งนานี้เราก็จะมีปูมีหอย
ค่ะ
นี่เป็นปูนานะครับ
โอ
มีหอยมีอะไร
้
ชาวบ้านเขาก็เก็บกินได้
คือแสดงให้เห็นถึงความที่แบบไม่ใช้สารเคมีจริงๆ
ใช่ครับเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเขาก็จะปลูกผักประเภทต่างๆถึงเวลาก็ไปเก็บกินอันนี้คือเป็นวิถีที่ชาวบ้านเขาปลูก
ยอดเลยอ่ะนี่ ที่บ้านสปันแห่งนี้ถือเป็นสวรรค์ของคนที่รักวิถีชีวิตแบบ slow life จริงๆเลยค่ะแค่ได้มานั่งนิ่งๆปั่นจักรยานชมวิวรอบตัวแบบนี้ก็มีความสุขมากเลยคุณผู้ชมค่ะโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะที่สปันจะเขียวขจีสายหมอกจะคลอเคลียภูเขาเกือบตลอดเวลาเลยค่ะเหมาะที่จะมาสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดควรมาสัมผัสด้วยตัวเองให้ได้มันดีต่อใจมากจริงๆเลยอะค่ะ พี่นานคะสองลำน้ำตรงนี้คืออะไรบ้างนะคะ
อันนี้เป็นลำน้ำว้าแล้วก็ลำน้ำปาดแม่น้ำมันไหลมารวมกันเป็นลำน้ำว้าซึ่งมีความยาว136
ไหลมารวมกัน
กิโลครับจากต้นกำเนิดแม่น้ำน่าน
เป็นแม่น้ำสายหลัก
ของบ่อเกลือเลยครับน้ำว้านี้จะให้ปริมาณแก่น้ำน่าน 60% น้ำน่านให้น้ำแก่เจ้าพระยา 40% เราว่าเราเป็นต้นน้ำก็ต้องรักษาสิ่งแวดล้อมเพื่อให้คนที่อยู่ปลายน้ำได้ใช้น้ำสะอาด
ค่ะ สุดยอด ดีจังเลยอ่ะแล้วแต่ละหน้าล่ะคะแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ความสวยงามถ้ามาหน้าฝนนี้เราก็จะเห็นผืนป่านี้เขียวน้ำอาจจะเป็นสีขุ่นหน่อยเนื่องจากฝนตกบ่อย
ค่ะ
ในส่วนหน้าร้อนช่วงเมษาชาวบ้านก็ยังนอนห่มผ้าอยู่เลยครับกลางคืนส่วนหน้าหนาวนี่หนาวสุดปลายธันวาประมาณ1 องศาครับผม
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
คุยกันนี่ควันออกปากเลยครับ
ควันออกเลยไหมคะ มองไปทางไหนก็สวยรับรองว่าคุณผู้ชมต้องอยากมาตามแน่เลยโอ้พี่หนานวันนี้หนูปั่นจักรยานมาจนท้องไส้เริ่ม <laughs> มีอะไรให้หนูหม่ำไหมจ๊ะ
เดี๋ยวจะพาไป
อย่าเพิ่งบอกหนูหนูชอบความเซอร์ไพรส์ไปค่ะคุณผู้ชมคะอย่างนี้เราจะได้หม่ำอะไรค่ะ สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
สวัสดีคร
เชิญเลย
ับ
แม่ชื่ออะไรคะ
ค่ะ แม่ยาค่ะ
แม่ยามีอาหารให้หนูหม่ำแน่เลย
วันนี้มีซ่ามะเขือแจ้ค่ะ
นี่คือมะเขือแจ้เหรอคะ
ใช่ค่ะมะเขือที่สุกแล้วอะค่ะ
แล้วซ่าคืออะไรอะคะ
ซ่าก็คือเป็นอาหารประเภทยำอะค่ะ
คนเหนือเรียกซ่า
ใช่ครับ
มาถ้างั้นหนูช่วยคลุกเอง
นี่คือกะปินะคะ
กะปิ
เราเอาไปจี่ก่อนให้มันหอม เอามาคลุกกับมะเขือที่เราซอยไว้แล้ว
อ๋อ
แล้วหนูก็คลุก
กลิ่นดีดีพอกะปิแล้วเอาไปจี่แล้วมันจะมีกลิ่นหอม
เติมเครื่องปรุงลงไป
โอ้ยสมุนไพรล้วนๆอ่ะ นี่คือหยวกกล้วยอ่อนๆเลยนะ
ใส่หมดเลย
งาก่อนไหมใส่หมดเลยค่ะแม่มือหนัก แม่ขาหนูเห็นว่าตอนนี้ใส่ผักล้วนเลยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากใส่เนื้อสัตว์เพิ่มได้ด้วยไหมคะ
ใส่ได้ค่ะเอาหมูมาย่างหั่นชิ้นเล็กๆใส่หรือไม่ก็เอาหมูบดเนี่ยค่ะเอามารวนใช่ค่ะ
หมูสับ นี่คือการชิมของหนูนะคะ <laughs> คือสมุนไพรมันขึ้นมากเลยค่ะมีความสุขมาก อร่อยหยวกกล้วยก็จะหวานตัวมะเขือก็มีทั้งความกรอบความหวานหวานอยู่ปลายๆอย่างเงี้ยค่ะอร่อยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะเนรมิตโต๊ะนี้นะคะให้เป็นอาหารเที่ยงของเราค่ะ
โอเค
ตริงนี่ค่ะน่าทานมาก
อันนี้มีซ่ามะเขือแจ้นะครับ
ที่เราทำกันเมื่อกี
ใช่เสร็จแล้วก็แกงยอดหวายนะครับ
้ หวายที่เรามา
หวายที่เรามาทำขันโตกนี้นะครับ
ทอเหรอคะ อันเนี้ยเหรอคะ
ใช่ครับยอดมันสามารถมากินได้
หุยแล้วก็ทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆแค่ข้าวก็หอมแล้วอ่ะตอนนี้นี่คือหนูกินแกงหวายเนาะ
ใช่ครับ แกงหวาย
ค่ะลองชิมดูนะคะ
หวายนุ่มไก่มันจะมีหอมเหมือนขมิ้นเหรอคะแม่
มีขมิ้นด้วยค่ะ
อร่อย
ครับอันนี้ก็จะเป็นแกงหยวกใส่ไก่บ้าน
ค่ะ
ครับ
คือความนุ่มตัวหยวกคือยังไม่ทันเคี้ยวเลยอ่ะเอาลิ้นดุนๆอ่ะละลายหายไปหมดแล้วเจ้าคืออร่อยมากเจ้าแล้วมีเมนูไหนอะคะแม่ที่มาสปันจะต้องกินให้ได้
ก็คือน้ำพริกมะกอกเนี่ยค่ะ
ได้เลยค่ะแม่
ทานคู่กับผักนึ่งนี่
ผั กปลอดสารกินสบายใจค่ะ เปรี้ยวเนาะ
เปรี้ยวจากมะกอกค่ะ
จะเป็นรสชาติเบาๆเหนือๆเครื่องปรุงน้อยๆแล้วทานคู่กับผักอร่อยจังเลยอ่ะ
ส่วนนี้เป็นปลาเผาแล้วก็ปลาทอดจากแม่น้ำว้าอันนี้เป็นปลาแก้มครับปลาแก้มหรือแถวนี้จะเรียกปลาหิม
ปลาหิมกินได้ทั้งตัวเลยค่ะ
ถ้าก้างมันกรอบหนูกินได้เลย
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวขอตัวไปหม่ำข้าวให้หมดก่อนนะคะ <laughs> หม่ำๆกันค่ะสั่งให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมไม่แท่งคะแค่ครึ่งวันเช้าก็อิ่มทั้งวิวธรรมชาติสวยๆแล้วก็อิ่มท้องไปกับอาหารพื้นถิ่นอร่อยๆด้วยค่ะแต่ว่าตอนนี้ขอนั่งชมวิวอีกแป๊บนึงนะคะแล้วเดี๋ยวพาไปเที่ยวต่อค่ะ
เชิญนั่งย่อยให้เต็มที่เลยนะครับน้องมะปรางครับไม่ต้องรีบร้อนนะจ๊ะตอนนี้ฮะท่านผู้ชมครับพักสักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาตามน้องมะปรางไปเที่ยวกันต่อครับ
โมบายแบงกิ้งจากธนาคารกรุงเทพ
กลับเข้าสู่รายการคาราวานสำราญใจเที่ยวไปในชุมชนช่วงที่2ครับเรายังอยู่ที่ชุมชนบ้านสะปันจังหวัดน่านและตอนนี้น้องมะปรางก็พร้อมนะฮะที่จะพาเราไปชมของดีในชุมชนครับถ้าพร้อมแล้วไปกันต่อเลยครับ
คุณผู้ชมไม่แท้งค่ะช่วงที่แล้วนะคะพาชมธรรมชาติสวยๆพาไปดูการทำอาหารมาแล้วใช่ไหมคะช่วงนี้จะพาไปดูอีกวิถีชีวิตหนึ่งของชาวสปันค่ะไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาฟังนะคะ
เชิญค่ะเชิญน้องมะปรางตรงนี้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
พี่ปิ๋วค่ะ
พี่ปิ๋วแม่จ๋าแม่ชื่ออะไรจ๋า
แม่อนงค่ะ
แม่นงทำหวายมากี่ปีแล้ว
30 ปีแล้วค่ะ
แล้วก็ถ่ายทอดฝีมือให้กับพี่ปิ๋ว
ค่ะ
ค่ะ
ของขึ้นชื่อของบ้านเราแบบไหนที่ขายดี
มีเก้าอี้นอนค่ะเก้าอี้นอน
มีแต่ยังอยู่ที่บ้านเนาะ ชิ้นอยู่ได้เป็น 10 ปีอ่ะ
ทนทานใช่ไหมแม่ จริงเหรอ
ค่ะ มันเป็นหวายพื้นเมืองอะค่ะ
ส่วนใหญ่ถนัดเป็นชิ้นงานชิ้นใหญ่ใช่ไหมคะแล้วมีอะไรอีกคะ
ค่ะ เก้าอี้ค่ะ
คือเป็นเก้าอี้นั่นแหละ
ค่ะ มีขันโตก มีบายสี แล้วก็มีตะกร้า
เก่งจังเลยครึ่งนั่งครึ่งนอนที่บอกไปอันหนึ่งเท่าไหร่
กับเตียงนอน ถ้าขายปลีกก็1,600
ก็ถูกอยู่ดีอ่ะครึ่งนั่งครึ่งนอนอยู่ได้เป็น10 ปีคือเป็นไม้ที่แข็งแรงทนทานมาก
แข็งแรง
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือเหมือนมีออเดอร์กลางที่เขาจะสั่งมาทางชุมชนที่สปันก็จะมีบ้านอื่นที่ทำด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ มีหลายครัวเรือนเลยค่ะ มันเป็นวิสาหกิจค่ะ แบ่งมาทำ
เออดีจังเลยอ่ะแล้วตอนนี้ทำอะไรกันอยู่คะ
คันบายสี
ค่ะวันหนึ่งนี่ทำได้กี่ชิ้นคะ
ประมาณ2-3 ชิ้นค่ะ
เดี๋ยวหนูจะลองทำสิพี่เนี่ย2-3 ชิ้นของหนูเนี่ย2-3 เดือน โอ้ยคุณผู้ชมตัวพี่หวายคนนี้อ่ะมีทั้งความคมมีทั้งความหนา
ระวังบาดนะ ค่ะ ใช่
ดูเหมือนจะหักง่ายแต่ไม่หักนะ
เหนียว
อันนี้หนูทำถูกไหมจ๊ะเนี่ยให้แม่ชิดๆกันเนาะ
ค่ะ
หนึ่ง
เดี๋ยวพี่ช่วย
ดูดิคุณผู้ชมคมนะ
ใช่
จะต้องมีสมาธิในการทำถ้าไม่มีสมาธิปั๊บได้เลือด
แม่นแล้ว
แม่ขานั่นคือแม่กำลังเหลาหวายใช่ไหมคะ
แม่กำลังเราไว้ค่ะ
อันตรายไหม
อันตราย
อันตรายค่ะ อันตรายตั้งแต่มีดในมือขวาแม่และหวายในมือซ้ายแม่แล้วคือมันทั้งบาดทั้งคมทั้งคู่เลย
ค่ะ
เก่งมากคุณผู้ชมคะจริงต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านสูงมาก
ค่ะ
ยอมรับนับถือเลยค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะทำให้ผลงานดีๆต่อไปนานๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อค่ะเราจะพาไปดูของขวัญจากธรรมชาติจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวไปเที่ยวกันค่ะ ถึงแล้วค่ะจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะคะที่นี่คือน้ำตกสปันค่ะอยู่ห่างจากชุมชนแค่300 เมตรค่ะและจากหน้าน้ำตกถึงในน้ำตกเนี่ย20 นาทีเท่านั้นค่ะไปกันค่ะคุณผู้ชมคะไปเที่ยวกันค่ะ ว้าวคุณผู้ชมคะนี่คือหัวใจของน้ำตกสปันนะคะนี่เป็นครั้งแรกของมะปรางเลยนะคะที่ได้มาเที่ยวน้ำตกในช่วงหน้าฝนคือสวยงามเขียวขจีชอุ่มแต่ก็มีคำเตือนค่ะว่าไม่ควรลงไปเล่นน้ำนะคะเราควรยืนมองชื่นชมแล้วก็ฟังเสียงน้ำตกแบบนี้ก็ฟินไปอีกแบบนึงค่ะคุณผู้ชม น้ำตกสปันเป็นน้ำตกที่อยู่ในการดูแลของอุทยานแห่งชาติขุนน่านค่ะเป็นน้ำตกขนาดกลางที่มีน้ำไหลตลอดทั้งปีมีทั้งหมด3ชั้นโดยชั้นที่3จะเป็นน้ำตกที่มีน้ำไหลลงมา2สายอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะเหมาะกับที่จะมานั่งชมความงามทางธรรมชาติสุดๆไปเลยค่ะ คุณผู้ชมคะเที่ยวหน้าฝนที่บ้านสปันแห่งนี้นะคะ บอกเลยว่ามีความสุขมากค่ะ ทุกอย่างที่นี่ทั้งความสวยงาม วิถีชีวิตคนในชุมชนอาหารดีมากๆ อยากจะให้มากันเยอะๆนะคะ คุณผู้ชมคะส่วนทริปนี้มาต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ที่สุดปลายท้องฟ้า จะกี่ขุนเขา ทะเลแผ่นน้ำรอให้เราได้ก้าวไป จะมีแต่รอยยิ้ม วันที่สวยงามเป็นสุขใจ
ขอบคุณน้องมะปรางมากเลยนะฮะสำหรับทริปที่มีเสน่ห์ครบรสจริงๆและต้องขอขอบคุณชาวบ้านสะปันจังหวัดน่านมากๆเลยนะครับที่ช่วยดูแลธรรมชาติไว้เป็นอย่างดีทำให้นักเดินทางอย่างพวกเราได้พลอยชื่นชมและมีความสุขแบบนี้ไปด้วยครับแต่ตอนนี้นะฮะสำหรับนักชิมที่ตั้งตารอเมนูเด็ดคุณเอิร์ธพร้อมแล้วครับในช่วงสาขาพาชิม
หลังจากเที่ยวชุมชนที่สปันแล้วนะครับมาหาของกินกันบ้างดีกว่าตอนนี้เอิร์ธอยู่ที่อำเภอท่าวังผาพร้อมกับพี่ภากรครับผู้จัดการธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนสาขาปัวจังหวัดน่านนั่นเองนะครับพี่ภากรครับมาที่ท่าวังผาเราควรจะไปกินร้านไหนดีครับ
วันนี้พี่พาคุณเอิร์ธไปที่ร้านกิ่งโพนะครับ ร้านนี้มีชาวบ้านเอาวัตถุดิบมาส่งถึงร้านเลยครับ
นั้นแสดงว่าวันนี้เราจะได้กินวัตถุดิบที่สดมากๆแต่ว่าจะเป็นเมนูอะไรเข้าไปที่ร้านกันครับ และพี่ภากรก็พาเข้ามาในร้านครับเหมือนเดิมเช่นเคยเราก็ต้องเว้นระยะห่างร้านกิ่งโพเจ้าของร้านชื่อพี่กิ่งนั่นเองสวัสดีคร
สวัสดี
ครับพี่
ับ
ค่ะ
กิ่งครับ
สวัสดีค่ะ
บรรยากาศดีมากเนอะริมแม่น้ำน่านและเมนูด้านหน้าก็น่ากินมากด้วยเช่นเดียวกันเห็นบอกว่าจริงๆแทบจะไม่ต้องไปจ่ายตลาดเลย
ค่ะค่ะค่ะ ใช่ค่ะ คืออย่างผักเนี่ยที่บ้านจะปลูกเอง ถ้าเกิดไม่พอนี้ชาวบ้านเขาจะมาขายให้ค่ะ การันตีความสดและปลอดสารพิษ ค่ะ
พี่ภากรดีกว่าครับแสดงว่าต้องมีเมนูถูกใจ
ครับที่พี่อยากจะแนะนำว่าคือแกงส้มเมืองปะคังรสชาติจะไม่เหมือนกับทางภาคกลางและภาคใต้นะครับเนื้อปลาจะเด้งและหวานมากครับ
นะครับพูดถึงแกงส้มนี่คนไทยรู้จักแน่นอนครับแต่พอเป็นแกงส้มเมืองอาจจะไม่ค่อยคุ้นเดี๋ยวผมอาสาชิมให้ครับ คนภาคกลางจะบอกว่าอย่างนี้มันไม่ใช่แกงส้มนะมันจะเป็นเหมือนแบบ
ค่ะ ต้มยำเหรอ
คล้ายๆต้มยำแต่ว่าแบบแซ่บ
ต้มยำ ต้มยำ
นะแล้วรสชาติดี นี่ครับอย่างที่พี่ภากรบอก ปลาเนื้อเด้งมากพี่กิ่งบอกว่ามันหากินได้เฉพาะที่กิ่งโพท่าวังผาเพราะว่า
จะเป็นแกงส้มแบบไทยยวนดั้งเดิมนะคะ คือจะใช้แบบน้ำต้มยำไม่โขลกพริกแกง จะมีขมิ้น มีส้มปล่อยที่ขาดไม่ได้คือต้นตูน แล้วมะเขือส้ม แล้วก็พริกขี้หนูสวนค่ะ
แล้วนอกจากกินแกงส้มเมืองแล้วควรจะกินอะไรอีก
เมนูนี้คือปลาทอดยำสมุนไพรนะคะ แล้วต่อไปก็เมนูไก่ทอดมะแขวนนะคะ
ไก่ทอดมะแขวนของทางร้านนะครับผงมะแขวนเนี่ยนะจะฝังอยู่ในเนื้อไก่นะทำให้รสชาตินี่จัดจ้านมากเลยครับ
เพราะฉะนั้นมาท่าวังผาแนะนำอย่างยิ่งครับที่สำคัญมีสิทธิพิเศษไว้รอต้อนรับด้วยใช่ไหมครับ
เสาร์อาทิตย์นี้ลูกค้าที่บอกว่ามาจากรายการคาราวานสำราญใจลดค่าอาหาร 10% ส่วนลูกค้าที่ชำระด้วย QR Code ของธนาคารกรุงเทพลดค่าอาหาร 5% ถึงสิ้นปีนี้นะคะ
All New Isuzu D-Max
กลับเข้าสู่รายการคาราวานสำราญใจเที่ยวไปในชุมชนช่วงที่ 3 นะครับ และวันนี้นะฮะอบอุ่นมากมีแขกรับเชิญ 2 ท่านฮะท่านแรกอาจารย์พีก
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดร.ทิติพร ชาญวังสะนะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาสินค้าจากบริษัทพีคชาญค่ะ
อีกหนึ่งท่านนะครับ อาจารย์บอลครับ
สวัสดีครับธีรวัฒน์ลิ้มเจริญครับนักออกแบบผลิตภัณฑ์จากบริษัทพีคชานครับ
สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่
เดี๋ยววันนี้นะฮะทางรายการเราจะพาไปแอวจังหวัดน่าน
ไปด้วยกันค่ะ
เราจะไปแอวนะฮะเมืองเหนือนะครับ ชุมชนบ้านสปันอำเภอบ่อเกลือ เป็นอำเภอที่สวยมาก เป็นจุดหนึ่งเลยที่เขามักจะไปเที่ยวกันเวลาเขาจะทะลุไปหลวงพระบาง อากาศดีมาก มีภูเขา มีแม่น้ำมีน้ำตก แล้วหน้าฝนแบบนี้นะครับนี่ชอบที่สุดเลย
นะชอบมากใช่ยิ่งเป็นเมืองแบบมีศิลปะวัฒนธรรมคนที่แบบชอบความโรแมนติกต้องที่นี่เลย
ฮะก็อยากเชิญชวนท่านผู้ชมไปนะครับ ชุมชนบ้านสปัน จังหวัดน่าน แล้ววันนี้ทางชุมชนเองก็จะมีของให้อาจารย์ทั้งสองท่านเนี่ยทาน
เราชิมกันสักนิดก่อนไหมฮะ
อ้าวอันนี้รู้จักไหม
ไส้อั่ว
ถูกต้องไส้อั่วอร่อยอยู่ละ
อร่อยอยู่แล้ว
อันเนี้ยนี่คือซ่ามะเขือแจ้นะฮะถือว่าเป็นของดีของอร่อย
ขออนุญาตนะคะ
ได้ฮะ ดีนะ
แซ่บนิดๆค่ะ
มันเหมือนยำมะเขือไอ้เหลืองๆเนี่ยมะเขือพี่ดนุพลแก้วการ
นั่นเอง
เอางง
งง
เกิดทันไหม
ทันอยู่ครับ
โอเคยังดีรุ่นเดียวกันนิดๆกลัวจะแบบรู้อยู่คนเดียวนะฮะนี่ฮะซ่ามะเขือแจ้
ค่ะ
เอ้าน้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่องชิมค่ะชิม
ล้ำก็เจ้า
อร่อยค่ะอันนี้ไม่เผ็ดมาก
อร่อยคล้ายๆเอาพริกมายำแหละใส่หมูสับนิดหน่อยแล้วมีความนัวๆด้วยน้ำปรุงอะไรของเขาสักอย่างหนึ่งนี่คือน้ำพริกอ่องนะฮะที่แตกต่างจากน้ำพริกอ่องภาคกลาง
ค่ะ ภาคกลางค่ะ
แล้วจากนั้นก็จะเป็นเรื่องนี่นะฮะสิ่งที่อาจารย์ถนัดละ
ผลิตภัณฑ์จากสารละจริงๆอ่ะวันที่ลงพื้นที่ไปแล้วได้คุยกับชุมชนนะคะมีโจทย์มาคือทางชุมชนบอกเลยว่าถนัดทำของชิ้นใหญ่ๆมานานแล้ว
วันนี้โจทย์ก็คืออยากจะทำของให้มันชิ้นเล็กลง
ให้ชิ้นเล็กลงแล้วก็ซื้อง่าย
ตอนนี้เขา ชิ้นพร้อมยังฮะ
พร้อมแล้วค่ะมา
มาดูกันครับ
วันนี้นะคะก็จะมีการออกแบบมา3แนวทาง
ครับ
สิ่งหนึ่งก็คือเราจะต้องออกแบบเป็นของที่ไม่ว่าจะคนเมืองหรือคนที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราจะเข้าไปอยู่ในใจเขาได้ยังไงนั้นมันจะไม่ใช่แค่ของต้องเล็กแต่ของเนี่ยมันต้องอยู่ในชีวิตประจำวันเขาได้
อ๋อครับ
อันที่หนึ่งเนี่ยสามารถทำของใช้ของตกแต่งบนโต๊ะอาหารได้
ครับ บนโต๊ะอาหาร
ที่ออกแบบมาเป็น Morning Set ครับ
ฮะ
จะรวมเป็นเพจวางจานที่วางแก้วน้ำแล้วก็ที่วางไข่ลวกครับ
ครับ
เป็นเหมือนแบบ Morning Set ที่แบบตื่นเช้ามาแล้วเราจะได้กินอาหารที่มีสุนทรียภาพสามารถถ่ายรูปและเช็คอินได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับคือเขาทำขันโตกอยู่แล้ว
ฮะ
ก็สามารถขายพวกนี้พร้อมกับขันโตกก็ได้
อันนี้ก็เป็นที่
ที่วางแก้ว
มีชั้นด้วยนะ
ยกสเต็ปขึ้นมานิดนึงค่ะ
ครับ นี่ ยกขึ้นมาแล้วก็วางแก้วแสดงว่าไอ้ Morning Set เนี่ยขายเป็นชุด
ใช่
อ๋อ
เรื่องของการใช้งานบางทีคนชอบบอกว่าหวายมาอยู่บนโต๊ะอาหารหวายมี เชื้อราก็ไม่ต้องห่วงค่ะมันไม่ได้เป็นเชื้อราง่ายๆมันจะมีต่อเมื่อตั้งแต่ตอนตัดตอนต้นถ้าตัดตอนต้นไม่ดีเนี่ยเชื้อรามาแมลงมา
ครับ หวายเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าคนทำหวายเป็นเนี่ยเขาจะกันเชื้อราตั้งแต่แรก
ค่ะ ตั้งแต่แรกแล้ว
นั่นคือ morning set เป็นเรื่องของชีวิตประจำวันที่ทุกคนคุ้นเคย
ค่ะ
นอกจากนี้ชุมชนสามารถขายให้กับพวกโรงแรมได้ด้วยเป็นการตลาดพ่วง
กับร้านอาหารนี่อีกชุมชนยังมีการต่อยอดการตลาดไปได้หลายช่องทาง
นะครับทำไม่ยากชุดที่2เป็นเรื่องของ
เครื่องประดับคราวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการหยิบสัญลักษณ์อัตลักษณ์ในพื้นที่
อันนี้เป็นสัญลักษณ์อะไรฮะ
เป็นเหมือนลายเส้นของผ้าทออะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ
ผ้าทอที่น่าน
ดึงตรงนี้ออกมาลายนี้ออกมา
ใช่ก็จะใช้วิธีแบบเป็นงานเส้นแล้วมัดตอกเหมือนงานเฟอร์นิเจอร์ของที่เขาเคยทำ แล้วก็ยังมีเครื่องประดับที่
เหมือนพวกเครื่องมือเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันอย่างนี้กระบุงตะกร้าอะไรก็ตามปรับให้มันเล็กลงแล้วก็เอาวัตถุดิบอย่างอื่นจะมีไม้หรือเศษอย่างอื่นที่มันเหลือใช้ผสมเพื่อให้เกิดวัตถุดิบ2อย่างมารวมกันเกิดคุณค่าและเรื่องราวแบบใหม่
ครับ มีมิติ
อีกอันนึงที่เป็นคุณสมบัติพิเศษของหวายก็คือมันมีน้ำหนักเบา
อุ้ยคือเบามาก
และยิ่งเส้นหวายที่ถูกอบพอแห้งปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีความเบามากเลยจะมีคุณภาพที่ดี
คือของจริงไม่ใช่อย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมทำขึ้นมาให้ดูเห็นภาพนิดนึง
ตัวอย่าง ค่ะ
ใช่
ได้ตั้งแต่หัวจรดเท้าเป็นขาแว่นเป็นหวายก็ยังเท่แพงมากเลยค่ะแบบเป็นขามาหรือแม้แต่สายนาฬิกาที่ทำจากหวาย
อ๋อเหรอ อ้าวนั่นไงโห เข็มขัดหวายก็ได้
ได้ยืดหยุ่นได้ดีมากอยากจะชวนให้ทำเพราะวันนี้เนี่ยตลาดรออยู่แล้วค่ะคือความยากมันอยู่แค่ว่าเราเคยทำใหญ่พอมันเล็กปุ๊บตัวเส้นหวายก็ต้องเล็กลง
ได้
ครับคราวนี้ก็จะมาต้องเรียนรู้ในเรื่องของการออกแบบ
ออกแบบพอเราเริ่มตรงนี้ได้ปุ๊บเนี่ยแล้วเดี๋ยวดีไซเนอร์นักออกแบบหรือผู้ขายต่างชาติเขาเห็นว่าเฮ้ยชุมชนนี้ทำได้คราวนี้แหละการเจรจาการค้าจะมา
เขาจะส่งแบบมาให้เรา
จะส่งแบบมาหรือมา
ทำได้ไหมลองดูซิ
ใช่แล้วเราก็ใช้ศักยภาพของเราคุยกันว่าเฮ้ยแบบนี้ต้องยังไงในเชิงช่างเทคนิคเชิงช่างกับเทคนิคเชิงออกแบบเมื่อเจอกันแล้วเกิดสิ่งใหม่เสมอ
ครับ โอ้โหนี่ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวชุมชนนะมันไม่ต้องทำทางเดียวตลอด
ค่ะ ใช
ลองเป่ลี่ยนดูในปีนี้อาจจะพบโอกาสใหม่ๆ
ใช่
นั่นก็คือเครื่องประดับ
เครื่องประดับ
หมวดที่3
หมวดที่ 3 คือ Aroma Therapy ช่วยในการบำบัดในเรื่องของกลิ่นครับผม
จะเอาหวายมาทำอะไร
เอาหวายนะครับมาหยดด้วย Essential Oil เพื่อสร้างกลิ่นคล้ายๆกับ Room Diffuser ครับ
ทำหวายเป็นลักษณะไหน
ผมได้ออกแบบจากงานเฟอร์นิเจอร์ที่ชาวบ้านนะครับเคยทำมาย่อสเกลลงอันแรกเป็นเก้าอี้ครับ
อ๋อมันเคยเป็นเก้าอี้ตัวใหญ่ๆแต่อาจารย์บอลเนี่ยย่อมันลงมาให้เหลือนิดเดียวเท่ากำปั้น
ย่อมา ค่ะ
ใช่ครับ
ข้างในกลวงไหม
กลวง
คือหวายเนี่ยถ้ามันมีเปลือกเนี่ยมันก็คือมีความมันวาวแบบนี้ใช่ไหมคะถ้าไม่มีเปลือกเนี่ยมันจะมีความนุ่มข้างใน
คล้ายๆผักตบนิดๆป่ะ
ใช่ใช่จะคล้ายๆนิดนึงพอเรามีน้ำมันหอมหยดลงไปนะคะตัวหวายเนี่ยจะซับกลิ่นสักพักมันจะปล่อยกลิ่นด้วยตัวมันเองซึ่งยังไม่มีใครทำ
นี่ยังไม่มีใครทำ
ยังไม่มีใครทำ
มันจะหยดได้สักกี่ครั้งนะฮะ
เรียกว่าไม่ต่ำกว่า10 ครั้งอะเยอะมาก
โอ้เยอะนะ
ตัวมันเองเนี่ยสามารถดูดกลิ่นเดิมๆนะคะคืออย่าไปเปลี่ยนกลิ่นหลายๆอันนะ
ดูดกลิ่นพอเรารู้สึกมันจางเราก็เติมได้
ใช่ค่ะ เติมเข้าไปใช่
หลายครั้ง
ด้วยนวัตกรรมตัวนี้เคยทดลองทำด้วยตัวหวายนะคะนี่คือเป็นปี
ครับ เป็นปีเลยอยู่กับเราคุ้มมากแล้วนะฮะน่าเป็นของฝากของที่ระลึก
ใช่ ใช่แล้วก็อาจจะออกแบบว่าแบบนี้สำหรับห้องรับแขกแบบนี้สำหรับในรถแบบนี้สำหรับห้องน้ำใช่ทำให้เป็นคอลเลกชันและเกิดความหลากหลายในการใช้งาน
ผมทำเป็นไอหุ่นยนต์ดีกว่าขาย มารายการนี้ดีนะเนี่ยเดี๋ยวผมต้องมีเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โต
โอ้โห
แล้วผมก็จะรวย
แล้วเราก็ไปเกาะพี่แท่งกัน
แล้ว <laughs> รวยแล้วผมก็จะออกจ จากวงการ
โอ้โห
<laughs> โอ้โห สุดยอดมากไอเดียนี้นะฮะ อยากเห็นชุมชนลองทำดู เซตอาหาร เครื่องประดับ
ค่ะ
รวมไปถึงเกี่ยวกับบำบัดและสปาแบบนี้ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ หวังว่าจะได้ไอเดียดี ๆ นะครับ จากอาจารย์พิกและอาจารย์บอลเป็นของขวัญมอบให้กับชุมชนบ้านสปัน ทางรายการและธนาคารกรุงเทพนะครับ ขอแสดงความชื่นชมและเป็นกำลังใจให้กับชุมชนบ้านสปันอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน ขอให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความยอดนิยม แล้วก็ยั่งยืนต่อไปครับ และวันนี้ขอบคุณมากๆนะฮะอาจารย์พีคอาจารย์บอลนะฮะขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ
ครับผมวันนี้เวลาหมดแล้วเรา3คนลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ไปแอวกันเยอะๆนะเจ้า สัปดาห์นี้ผมและน้องมะปรางจะพาท่านผู้ชมไปแอวเมืองน่านกันต่อเจ้า ที่ชุมชนตำบลบ่อสูบอำเภอเมืองจังหวัดน่าน
แค่เธอและฉัน จับมือเคียงกัน เส้นทางความฝันมันก็คงอยู่ไม่ไกล ฟ้ากว้าง กี่หนทางไกลเท่าไร โลกใบนี้รอให้เราไปพบเจอ